สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็กลับมาพบกับผมไอธออโต้กันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ เจอกันที่เดิมนะครับ บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ ถ้าหาไม่เจอเนี่ยเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมพามาเจาะสเปครถ 1 คันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเป็น Toyota Camry ที่ผมเพิ่งได้เข้ามาใหม่ทั้งหมด 3 คันนะครับคลิปคราวที่แล้วเนี่ยผมเจาะทะเบียนคันเลขทะเบียน 40 ไปนะครับวันนี้มาดูเลขทะเบียน 500 กันบ้างนะครับ ก็เป็นรถล็อตเดียวกันเลยนะครับ รถหน่วยงานนะประจำตำแหน่งปลดละวางมานะครับ เป็นรถนำขบวนนั่นเองนะครับสำหรับรถล็อตนี้ที่ได้มาก็ตัวรถค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ไม่มีร่องรอยของการกระทบเลยนะครับผมโครงสร้างเดิม warranty ครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไมล์เดิมไมล์แท้ตรวจสอบได้ประวัติศูนย์ตั้งแต่ระยะ 10,000 โลแรกจนถึงเลขไมล์ปัจจุบันนะครับผมไม่มีกลับไมล์ไม่มีกรอไมล์อย่างแน่นอนครับ ตัวรถมีเล่มตรวจสอบได้ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงครับสำหรับคันนี้ก็รุ่นเดิมครับ 2.0G ปี 2017 ครับ เป็น 17 ปลายปีด้านนอกสีดำครับ ด้านในจะเป็นสีน้ำตาลชามัวนั่นเองครับ ตัวเกียร์ถุงแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นเกียร์ CVT นะครับ หัวฉีด D4S Airbag 7 ใบรอบตัวรถครับ คันนี้ทะเบียน 2กไก่ยหญิง 500 กรุงเทพมหานครนะฮะ สีดำครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเดิมๆเลยนะครับ เป็นโฉมหน้า Minor Change กระจังหน้าโครเมียมเส้นบนครับ ด้านล่างเป็นสีเทาดำเมทัลลิกหรือว่าสีเทาดำเงานั่นเองนะครับ ส่วนชุดโคมไฟหน้าเดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์ครับ ภายในตกแต่งด้วยไฟ daytime แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในโครมเดียวกันครับ ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกให้ทั้งสองฝั่ง และก็เซ็นเซอร์หน้าให้ 2 จุดครับผม เหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดครับ สีดำสวยมากเลยนะฮะ สีเงาวับเลยนะ เหลี่ยมสันสวยๆแบบนี้นะครับ กระทบกับแสงแดดหรือว่าแสงไฟเนี่ย เงาสะท้อนชัดเจนนะครับ สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะฮะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ ตัวรถเก็บงานปรับสภาพให้แล้วกว่า 80%นะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ กระจกทุกบานมีตาปั๊มโตโยต้าเป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ VVTi W นะสำหรับล้อและยางครับแม็กอลลอยเดิมโรงงานครับขอบ 16 ล้อแม็กสภาพสมบูรณ์ แม็ก 5 รูดิสเบรก 4 ล้อ ระบบเบรก ABS ครับ คันนี้ก็รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ ปี 2022 สัปดาห์ที่ 7 ก็เป็นยางใหม่ครับ รหัสยาง 215/60 R16 ครับ ดอกยางเหลือๆครับ บอกเลยว่ายาง 4 เส้นนี้นะฮะ 2 ปีขั้นต่ำใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาครับ โครงสร้างซุ้มล้อก็เดิมๆเลยครับ รอยซีลรอยเชื่อมเดิมครับ เบ้าโช้คเดิมโรงงานครับ ตาปั๊มรอยมาร์ครอย QC ชัดเจนครับ ไม่มีตัดต่อตัวเครื่องตัวถังครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ warranty ศูนย์นะคันนี้สนใจสอบถามได้ครับ บริการหลังการขายประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีเต็มดูแลกันยาวๆครับ มือเปิดจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเป็นแบบ Smart Entry กุญแจรีโมท Smart Keyless ครับ มีสำรองให้ 1 ชุดนะครับผมภายในเนี่ยเป็นโทนสีดำตกแต่งลายไม้ครับ แล้วก็ตัวเบาะเป็นสี น้ำตาลหรือว่าสีอิฐนั่นเองนะครับผมโครงสร้างก็สวยๆเลยครับ เสา A เดิมครับน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีขันครับผมสภาพเดิมๆสวยๆตัวรถไม่มีบุบไม่มีบิ่นนะส่วนเสา B ก็โครงสร้างเดิมครับสภาพสวยๆเนียนๆแบบนี้ครับน็อตประตูนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดเช่นเดียวกันครับสภาพสวยสมบูรณ์นะรถมายังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับผมสติกเกอร์มอกสวยๆเดิมๆจากโรงงานแผ่นเพจเดิมแท้ศูนย์ครับปี 2017 นะฮะ แล้วก็จด 17 ด้วยนะครับผมภายในก็สภาพเนียนๆแบบนี้เลยนะครับสวยสมบูรณ์นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับตกแต่งลายไม้สวยงามสนใจสอบถามได้ครับ 0894807362 ครับอยากเข้ามาดูรถตัวจริงหรือว่าทดลองขับได้ธอร์ออโต้นะฮะตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ครับสุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น เม็ดอาร์ตกระดูกงูโรงงานครับสวยๆเนียนๆแบบนี้ฮะ ภายในกว้างๆครับตัวรถสวยๆเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับผม นะส่วนด้านหลังครับเดิมโรงงานเช่นเดียวกันครับผมฝาตรงฝาท้ายเดิมครับคิ้วฝากระโปรงท้ายตกแต่งด้วยขอบโครเมียมกันชนด้านล่างมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 4 จุดครับพร้อมกับไฟทับทิมให้ทั้ง 2 ฝั่งคันนี้ยังไม่มีกล้องถอยหลังที่ติดมากับตัวรถนะครับส่วนไฟท้ายเป็นของเดิมโรงงานครับแบบ LED ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้นะครับผมจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังมีไล่ฝ้าให้ครบถ้วนครับเป็นตัว 2.0G นะสำหรับรุ่นนี้ นะฮะที่ผมได้มานะครับห้องเก็บของสวยๆกว้างๆแบบนี้ครับเบาะด้านหลังมีช่องนะครับสามารถเอื้อมเก็บของได้ด้วยนะครับส่วนโครงสร้างด้านหลังครับ รอยซีลเดิมครับซีลเดิมเชื่อมเดิมเป็นอาร์ตคมสวยชัดเจนครับเป็นอาร์ตโรงงานแบบนี้เลย นะครับฝากระโปรงของเดิมนะครับผมฝากระโปรงท้ายนะครับตัวรอยซีลก็ตัวเล็บจิกเข้าปกติเลยนะครับด้านบนด้านล่าง โครงสร้างสวยๆเดิมๆครับใครที่อยากได้รถสวยๆเดิมๆโครงสร้างเดิมๆประวัติศูนย์ตรวจสอบได้ครับเรียนเชิญเลยบริษัทธอร์ออโต้ครับคัดรถสวยๆให้ทุกคันนะครับผม สำหรับห้องเก็บของ ในตัวชุด โอเคนะครับเราก็ติดถนนใหญ่นะครับก็จะมีผมอยู่ใกล้โรงพยาบาลถึง3แห่งนะสำหรับธอร์ออโต้นะครับก็จะมีรถพยาบาลเนี่ยวิ่งเกือบทั้งวันเลยนะครับผม ห้องเก็บของนะครับกว้างอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวเครื่องมือแม่แรงหรือว่าตัวยางอะไหล่เนี่ยก็ติดมาครบถ้วนนะครับยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับลายเดียวกับด้านนอกเลยโครงสร้างด้านหลังก็เดิมๆครับรอยซีลทานมะพร้าวสวยๆเดิมๆเนียนๆแบบนี้เลย นะครับตัวยางก็มีร่องรอยการแตะพื้นมาบ้างเล็กน้อยครับแต่ก็สภาพยังสมบูรณ์นะครับผมดอกยางเหลือเยอะนะครับผมโครงสร้างด้านซ้ายด้านขวาของเดิมหมด นะใครที่กำลังตามหาอยู่นะ 2.0G ปี 2017 ครับเบาะส้มนะฮะหรือว่าเบาะสีอิฐนั่นเองนะครับผมเป็นตัวปลายปีนะเป็นตัวปลายปีนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านในต่อครับ แผงประตูเนี่ยจะเป็นโทนสีดำล้วนครับ ที่พักแขนเป็นหนัง นะฮะ แล้วก็กระจกเนี่ยจะเป็นปรับ Full Auto ทั้ง 4 บานนะครับผมมีระบบ Central Lock Memory Seat นะครับสองหน่วยความจำนะสำหรับเบาะนะครับ ระบบกันลื่นไถลนะครับ Park Sensor BFM นะครับ ปุ่ม Engine Start นะครับ ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับผมตัวพวงมาลัยเนี่ยเดี๋ยวผมหุ้มหนังให้ใหม่นะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ รถเซตนี้เนี่ยเป็นรถของ เป็นรถนำขบวนนะครับ เป็นรถนำขบวนนะครับ คนที่เขาขับนำขบวนเขาจะใส่ถุงมือตลอดเวลานะครับ ก็เกิดจากการใช้งานนะครับ ผมมันก็จะร่อนเป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นเขาเรียกเป็นหนังด้านนอกเนี่ยมันจะร่อนนะครับเห็นไหม เนี่ยเป็นแค่หนังแต่ว่าหนังด้านในสภาพสมบูรณ์ครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ผมหุ้มหนังให้ใหม่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็มี Airbag 7 ใบครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction มี cruise control ครับ control เครื่องเสียงเครื่องเล่นได้ครับ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีดำเลยนะครับผมตกแต่งลายไม้ เครื่องเล่นก็เป็นวิทยุเดิมๆโรงงานครับ Air Auto Duo ซ้ายขวาม่านหลังไฟฟ้าครับ ตัวเกียร์ถุงแบบขั้นบันไดนะ เกียร์ CVT แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ตกแต่งลายไม้สวยงามนะครับสำหรับคอนโซลตรงกลาง มี QI Charger Wireless ครับ ตัวนี้ก็รองรับทาง Apple และก็ Android ครับ ตัวนี้เป็นหัวฉีด D4S นะครับผม เบาะหนังครับ ก็เดี๋ยวเบาะปรับสภาพให้นะครับ ก็จะมีช้ำอยู่ฝั่งคนขับนี่แหละครับ เป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ เบาะอื่นก็สภาพสมบูรณ์ครับ หนังเดิมติดรถครับ ไม่มีรอยชำรุด นะครับน็อตประตูนะครับ ด้านบนด้านล่างก็ไม่มีแกะไม่มีถอดครับ สภาพสวยๆ สติกเกอร์ก็สวยๆเนียนๆแบบนี้ครับ ไม่มีชำรุดนะครับ ผมเบาะด้านหลังว่างอยู่แล้วนะครับ มีแอร์ตู้หลังให้ครบถ้วนครับ สภาพสวยๆเนียนๆกันแบบนี้เลยนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับผม แอร์ตู้หลังตกแต่งลายไม้นะครับ หลังคาเดิมฝ้าเดิมครับสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนเปื้อนนะครับ หรือว่ารอยฉีกขาดนะครับ ส่วนตัวห้องเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย เอา สักครู่นะครับ เนี่ย ปิดง่ายมากในฝากระโปรงนะ ผมยกผ้าแล้วก็หลุดมือเมื่อกี้นะครับ ก็ ปิดเลยนะฮะค่อนข้างเข้าแกร็บมากนะครับ ห้องเครื่องเดิมเครื่องยนต์เดิมครับ โครงสร้างด้านหน้านะครับ ก็ของเดิมโรงงานเลย ผมพาดูโครงสร้างก่อนละกันนะครับ คันด้านในน็อตเดิมครับ ไม่มีแกะถอดครับผม โฟกัส แสงค่อนข้างเยอะนะครับ ผมถ่ายช่วงเวลาประมาณบ่าย 2นะครับผม หัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดครับ ตาปั๊มโตโยต้าชัดเจน โครงสร้างด้านซ้ายด้านขวาของเดิมครับผม ระบบเบรก ABS ครับ ภายในสะอาดมากนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมครับ แบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมไม่มีผ่าไม่มีแกะนะครับผมคานด้านหน้านะครับน็อตเดิมไม่มีถอดเช่นเดียวกัน ภายในสะอาดครับ เครื่องยนต์เป็น VVTi-W ครับ เครื่อง 2,000 เบนซิน ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยดมแก๊สนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง E20 นะครับผม เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับผม ความจุของถังน้ำมันรุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ 60 ลิตรนะ ต่อ 1 ถังครับ โครงสร้างเดิมหมดเลย ด้านบนด้านซ้ายด้านขวาครับ ถ้าภาพไม่ชัดขออภัยนะครับ ค่อนข้างแสงค่อนข้างเยอะนะครับ แสงค่อนข้างเยอะเยอะมากๆด้วยนะครับผม กล้องก็เลยจะเบลอๆนะครับ ไม่คมนะ เพราะว่าเป็นตัวกล้องมือถือนะครับ สติกเกอร์เหรียญบงเหรียญบาทอยู่ครบถ้วนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้warranty นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ กับราคาเพียง 659,000 บาทครับ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 ครับ ภายในเบาะเป็นสีอิฐนะครับ หรือว่าสีน้ำตาลนั่นเองนะครับผม คันนี้สวยๆ เดิมๆ โรงงานเลย เลขไมล์110,000เพราะเมื่อกี้ผมลืมพาดูเลขไมล์ครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์ก่อนจบคลิปนะครับ ต้องขออภัยนะ นะครับ ผมว่าแล้วผมลืมอะไรสักอย่างหนึ่งนะมาดูเลขไมล์กันครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ภายในตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ เป็นโทนสีดำนะ แต่จะสีน้ำเงินเลขไมล์115,206 โลนะครับ ไมล์แท้ตรวจสอบได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม